ข่าวด่วนครับทุกคน แฟนคลับบ้านโฮมฮักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แห่ประมูลเสื้ออุ๋งอิ๋งพร้อมลายเซ็นเรียกได้ว่าหลักหมื่นกันเลยทีเดียวครับ ล่าสุดทุกคนทางด้านพ่อวุฒินะครับพ่อฮักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ผู้ก่อตั้งบ้านโฮมฮักน้องอุ๋งอิ๋งนะครับตอนนี้เนี่ยได้มีการเปิดประมูลเสื้อขอเกริ่นไว้นิดนึงว่าประมูลกันเนี่ยยิ่งกว่าเสื้อแบรนด์เนมยี่ห้อดังๆ ประมูลกันยิ่งกว่าเสื้อทีมชาติไทยอีกนะครับทุกคนคือประมูลกันเยอะมากๆนะครับและก็รายได้ทั้งหมดนะครับทางด้านพ่อวุฒิเนี่ยก็จะมอบเป็นมาลัยให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็คนที่ประมูลทั้งหมดจะต้องโอนเงินนะครับเข้าบัญชีแม่หน่อยทั้งหมดนั่นเองครับทุกคนสุดยอดเลยพ่อวุฒิโดยที่พ่อวุฒินะครับไม่หักค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นเรียกได้ว่าทำเพื่อลูกสาวสุดๆนะครับวันนี้ก็ขอแสดงความดีใจนะครับกับคนที่ได้เสื้อไปด้วยนะครับซึ่งเสื้อมาในเสื้อธีมสีฟ้าแล้วก็สีชมพูแบบนี้เลยนะครับทุกคนต้องขอชื่นชมคนออกแบบนะออกแบบได้สวยมากๆซึ่งพ่อวุฒิเนี่ยก็จัดมาเลยครับเรียงเบอร์ตั้งแต่เบอร์ 1 จนถึงเบอร์ 9 นะครับวันนี้อุ้มอิ่มนะครับจะมาอ่านรายชื่อของพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่มีการประมูลชนะมาให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับว่าจะมีใครบ้างนะครับเนาะเสื้อเบอร์ 1นะครับผู้ชนะนั่นก็คือพี่หนูดีสุวรรณดีนะครับชนะการประมูลเงินเนี่ยประมูลอยู่ที่ 1,999 บาทโอ้โหไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับทุกคนเนาะซึ่งมันเป็นคุณค่าทางใจจริงๆสำหรับเสื้อพร้อมลายเซ็นของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยนะครับเนาะเบอร์ 2ครับผู้ชนะคือคุณสถาพรสุริยะโสภาชนะการประมูลอยู่ที่ 1,099 บาทนะครับ อันนี้เป็นเสื้อเบอร์ 2 นะโอ้โหยินดีด้วยนะครับประมูลไปที่ 1,099 บาทเสื้อเบอร์ 3 นะครับผู้ชนะเนี่ยก็คือคุณจิ๊บเกตนะครับอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยชนะการประมูลอยู่ที่ 1,199 บาทนะครับและเสื้อ number 4 ผู้ชนะก็คือคุณอนิวัฒน์เผืองบุญนะครับชนะการประมูลอยู่ที่ 1,099 บาทโอ้โหพ่อพ่อแม่แม่คือประมูลกันเยอะมากๆนะครับแล้วก็เบอร์ 5 ครับผู้ชนะก็คือคุณจิ๊บเกตอีกโอ้โหชนะอยู่ที่ 1,299 บาทนะครับแล้วก็ number 6นะครับก็คือคุณชาญชนะการประมูลอยู่ที่ 999 บาทยอดเยี่ยมมากคือคุณชาญเนี่ยอุ้มอิ่มคือเขาเนี่ยเป็นแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งตัวยงเลยนะถ้าอุ้มอิ่มจำไม่ผิดเนี่ยเขาคือมาเม้นตลอดเลยนะไม่ว่าจะเป็นใน Facebook อุ้มอิ่มหรือว่าในช่อง YouTube เนาะเป็นแฟนพันธุ์แท้จริงๆนะครับแล้วก็เบอร์ 7 ครับผู้ชนะก็คือคุณจิ๊บเกตอีก 1,099 บาทโอ้โหทุกคนเนาะคุณจิ๊บเกตได้ไปหลายตัวมากๆนะแล้วก็เบอร์ 8 นะครับผู้ชนะคือคุณหนูดีสุวรรณดีนะครับชนะการประมูลอยู่ที่ 2,999 บาทครับทุกคนเสื้อพร้อมลายเซ็นอุ๋งอิ๋งและเบอร์ 9 นะครับผู้ชนะก็คือคุณหนูดีอีกนะครับสุวรรณดีนะครับชนะการประมูลอยู่ที่ 9,999 บาทโอ้โหทีมงานแอดมินก็ระบุเอาไว้นะบอกว่าขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาร่วมประมูลในครั้งนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับและขอขอบคุณและขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ประมูลชนะในวันนี้นะครับแล้วก็เป็นที่รักแล้วก็เอ็นดูอีหลาดีเสมอมานะครับทุกคน เสื้อสวยมากครับทุกคนก็จะเป็นเสื้อแบบว่า สีสวยมากเลยนะเป็นสีชมพูที่แบบ ทำยังไงให้มันเข้ากันกัดกันได้กับสีฟ้าคือออกมาสวยมากแล้วก็เป็น อุ๋งอิงชัดเจนเลยอ่ะเป็นรูปของน้องอุ๋งอิงชัดเจนเลยนะครับเป็นเสื้อพร้อมลายเซ็นของอีหลาน้อยอุ๋งอิง นะก็ยินดีด้วยกับคนที่ชนะนะครับเสื้อเนี่ยพ่อวุฒิเนี่ยคือเคยส่งมาให้อิ่มครั้งหนึ่งอิ่มดีใจมากๆเป็นเสื้อรุ่นแรกพร้อมลายเซ็นของน้องอุ๋งอิงซึ่งพ่อวุฒิเนี่ยตอนแรกว่าจะเอาไปประมูลแต่ว่าพ่อวุฒิอยากจะเก็บไว้ให้อุ้มอิ่มก่อน <laughs> ขอบคุณพ่อวุฒิมากๆด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ยินดีกับทางกลุ่มบ้านโฮมฮักของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงด้วยกันแล้วกันนะครับตอนนี้มีคนอยู่ในกลุ่มเนี่ย 50,000 กว่าคนแล้วนะครับก็เหนียวแน่นครับก็คือรวมพลคนรักน้องอุ๋งอิงที่แท้ทรูกันเลยนะครับสำหรับบ้านโฮมฮักน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็ เดี๋ยวไม่ได้บอกยอด ทั้งหมดวันนี้นะครับอยู่ที่ 15,795 บาทนะครับซึ่ง เงินทั้งหมดเนี่ยจะไปคล้องมาลัยของน้องอุ๋งอิงวันนี้ที่พัทยานะครับวันนี้ก็ขอให้พ่อแม่แม่เนาะที่เดินทางไปหาน้องเนี่ยเดินทางด้วยความปลอดภัยด้วยกันแล้วกันนะครับเนาะอุ๋งอิงก็ถือว่าน้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับวางตัวดีมากวันแรกเป็นยังไงนะครับน้องก็ยังเป็นแบบนั้นครับทุกคนเป็นที่รักของแฟนๆด้วยดีเสมอมาสำหรับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับอุ้มอิมก็เป็นกำลังใจให้เนาะ ยินดีด้วยกับคนที่ได้เสื้อไปนะครับทุกคนเป็นคุณค่าทางใจจริงๆอ่ะทุกคนดูสิอย่างเวลาที่น้องไปแสดงด้านหน้าเวทีเนี่ย บางคนเนี่ยโอ้โหเอาแบงค์นะครับไปให้น้องเซ็นนะครับบางคนเนี่ยเอาเสื้อไปให้น้องเซ็นชื่อให้เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับอุ๋งอิงน้องก็เปรียบเสมือนตาสัญลักษณ์นะครับของความดีนะครับทุกคนของความดีความมีเมตตานะครับนะเราเนี่ยนะครับรู้เลยว่าน้องเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็พัฒนาฝีมือตัวเองตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องในทุกๆก้าวของน้องก็แล้วกันนะครับวันนี้โอ้โหพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับก็ยังทำเพื่อน้องนะครับเสมอมาอย่างพ่อวุฒิเนี่ยถ้าใครยังจำได้พ่อวุฒิเป็นคนแรกเลยเนาะที่ มีการนำตุ๊กตาเนี่ยครับทุกคนไปมอบให้กับน้องเนาะในวันที่อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยอยากได้ตุ๊กตาเนาะถ้าใครยังจำคลิปนั้นได้นะคลิปตุ๊กตาที่แบบว่า ตัวแรกของน้องเลยอะนะครับทุกคน นะน่ารักมากนะครับ โอเคนะครับทุกคนวันนี้ยินดีด้วยนะครับกับผู้โชคดีทุกคนที่ได้เสื้อน้องนะครับคือดีใจด้วยจริงๆครับดีใจด้วยจริงๆนะครับเป็นอะไรที่น่าภูมิใจนะครับน่าปลื้มใจ นะครับทุกคนที่แบบว่า มีอุ๋งอิ๋งน่ะ มีลายเซ็นอุ๋งอิ๋งอยู่ในตัวก็ถือว่าเป็นสิริมงคลแล้วอย่างอิ่มเนี่ยเก็บเสื้อน้องไว้ดีมากเอาไว้ในตู้เลยตามคอลเลกชันเนาะ มีเสื้อของผู้ใหญ่บ้านส่งมาให้ของพ่อวูดแล้วก็ของพี่ลูกน้ำก็ตอนนี้มีอยู่ประมาณ 3-4 ตัวแล้วก็มีของพี่กิฟต์นะครับซึ่งเป็นแม่ฮักอุ๋งอิ๋งที่เป็นเจ้าของสวนทุเรียน นะครับคนนั้นก็ส่งมาให้อิ่มเป็นเสื้อยืดนะครับตัวนั้นก็สวยมากก็ใส่ประจำเลยนะครับเนาะก็ยินดีกับทุกคนด้วยถือว่าเป็นคุณค่าทางใจนะครับแล้วก็ขอให้คนที่ประมูลเสื้อน้องเนี่ยปังๆนะครับขอให้มีแต่ร่ำรวยนะครับร้อยเท่าพันเท่าเลยเนาะที่แบบมอบมาลัยให้กับน้องแล้วก็รักแล้วก็เอ็นดูน้องอุ๋งอิ๋งมาโดยตลอดนะครับก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างอุ๋งอิ๋งก็ถือว่าน้องรักษามาตรฐานความเป็นตัวเองไว้ได้นานมากๆติดดินนะครับและเด็กผู้หญิงคนนี้ใสซื่อยังเป็นเด็กเด็กอยู่เลยครับทุกคนอุ๋งอิ๋งอะนะครับให้สัมภาษณ์สื่อก็เป็นเด็กเด็กคนนึงเลยนะครับแล้วก็ดีใจด้วยนะครับที่วันนี้นะครับทุกคนได้เสื้อน้องไปนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากทุกคนอีกเช่นเคยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยเนาะใครนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามอุ้มอิ้มนะครับ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆเนาะที่อุ้มอิ้มได้มีการนำเสนอไปนะครับทุกคนก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับ